สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดนะคะ มาจัดโปรให้เพื่อนๆอีกแล้วเนาะวันนี้หยุดยาวๆนะคะ วันนี้เราน่าจะลงไปหนึ่งเซตแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราต่ออีกหนึ่งเซตนะคะ วันนี้เนาะอาจจะเป็นมีดซุยนะคะทำจากตลับลูกปืนเจแปนนะคะ วันนี้น้ำอ้อยมีให้ทั้งหมดห้าเล่มนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ไม่ทันรอบที่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นเซตใหม่นะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ สวยมากเลยนะคะมีดซุยนะคะ วันนี้ทำจากตลับลูกปืนเจแปนนะคะอ้อยมีห้าเล่มนะคะ ในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ และอ้อยมีปลอกแถมให้ด้วยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าดูเล่มที่หนึ่งนะคะ ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาห้ามิลหนักอยู่ที่สามร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้ยาวเจ็ดนิ้วเนาะแล้วก็ปลอกคอสแตนเลสนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ลูกค้า สวยมากเลยมีดซุยเล่มที่หนึ่งนะคะ ตลับลูกปืนเจแปนนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ ลูกค้าดู มี ช่างติดตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่สองนะคะ ลมแรง <laughs> อยู่ข้างหลังบ้านจะลมแรงนิดนึงลูกค้า อากาศดีนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาห้ามิลหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ปลอกคอสแตนเลสนะคะ วันนี้โปรดีจริงๆเลยนะคะสำหรับมีดซุยนะคะ พี่ๆคนไหนที่ไม่ทันรอบที่แล้วเนาะ ตลับลูกปืนเจแปนนะคะ มีห้าเล่มนะคะ สวยมากดูความงอนสวยนะคะ ราคาดีด้วยนะคะ เล่มที่สองนะคะ ยาวสิบเอ็ดนิ้วหนึ่งหุนกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งสันหนาห้ามิลหนักสี่ร้อยกรัม ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ สวยมาก ต่อไปเล่มที่สามนะคะ ลูกค้า เล่มที่สามก็สวยเนาะไม้เขาสวยมากเลยค่ะ สีออกคล้ำๆแต่ว่ามันแบบเข้ากับมีดมากเลยนะคะ ลูกค้า เล่มที่สามใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาห้ามิลหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ น้ำหนักเขาจะพอดีมือเลยนะคะ ลูกค้า แบบพกพานะคะ ติดตัว จะไปแคมปิ้งทำสวนทำไรได้เลยนะคะ เล่มที่สามสวยมากสี่ร้อยกรัมนะคะ น้ำหนักเล่มที่สามนะคะ ปลอกคอสแตนเลสนะคะ สวยมากเลยค่ะลูกค้า ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่เลยนะคะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่สิบนิ้วแปดหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาห้ามิล หนักอยู่ที่สามร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ปลอกคอสแตนเลสนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงลายไม้แดงก็สวยมาก พกพาง่ายมากน้ำหนักคือพอดีมือมากเลยนะคะสำหรับพกเนาะ ฟันกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือติดตัวเราไปแคมปิ้งจะหั่นจะซอยอะไรก็ได้นะคะ ฟันกิ่งไม้ได้ทุกอย่างเลยน้ำหนักเขาดีมากเลยค่ะลูกค้า ต่อไปเล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้านะคะใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะแปดหุ่นเนาะสิบนิ้วแปดหุ่นกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ หนักอยู่ที่สามร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ความสวยนะคะ ปลอกคอนะคะสแตนเลสนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงเนาะ ด้ามจับจะยาวเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าสวยมาก เล่มที่ห้านะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ทักน้ำอ้อยมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ หรือแอดไลน์มาได้นะคะ บางคนก็แอดไลน์น้ำอ้อยไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้เนาะ สนใจเล่มไหนก็ทักมาได้นะคะ วันนี้นะคะ น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ